สวัสดีครับ ในเช้าวันใหม่วันที่ 28 สิงหาคม 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 13 ข้อ 16 ข้อ 18 ถึงข้อ 20 พระคำได้กล่าวไว้ว่า คนที่หยั่งรู้กระทำทุกอย่างด้วยความรู้ แต่คนโง่ก็อวดความโง่ของตน ความยากจนและความอดสูมาถึงบุคคลที่เพิกเฉยต่อคำเตือนสติ แต่บุคคลที่สนใจคำเตือนสติก็ได้รับเกียรติ ความปรารถนาที่สำเร็จเป็นของหวานสำหรับวิญญาณ แต่จะหันเสียจาก ความชั่วร้ายก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง ของคนโง่ บุคคลที่เดินกับ